แบบอยู่เนี้ยทางแยกใช่ไหมแบบพอแบบ ไม่ทันตายแล้วตายแล้ว ดีนะไม่ไปศรีนครินทร์อีก
ยาวแล้วทีเนี้ย
ลงทันอ่ะ
ไม่เอานะแค่ค่าทางด่วนเอง
แต่แบบ โอ้แต่แบบ อะไรนะ อันนั้นน่ะแหม
อันไหน
รามคำแหงอะค่ะโอ้ยติดมาก
อะไรวะ เอาไปลงทางนู้นเลยเหรอ
อืม
จ่าย25 บาทด้วย
ไม่รู้
วิ่งผ่านไปเลยจะรู้ได้
ไม่ได้ดู
ใช้
ไงล่ะ
ไม่ดูเลยไม่ดูเลยตีดแล้วไปเลย
Easy Pass ไง
มีหน้าที่บอกเนี่ยหมดแล้วค่ะ
อ๋อ Easy Pass แต่ส่วนใหญ่จะ25นั่นแหละ
เมื่อไหร่มันร้องสองตืดก็เตรียมเติมกัน
เสียอารมณ์มากแล้วปวดฉี่อ่ะ
นี่ไปรามคำแหงมันจะไปรับพี่เอง
ปวดฉี่ไม่เป็นไรเลย
อืมเป็นหนักเลย
เอาเลยได้ เดี๋ยวจะพลาด
เยินไหมอ่ะอุ้ย
ลุงมาเปลี่ยน
โอ้โหทำไมท่าถ่ายรูปต้องขนาดนั้นด้วย มันเป็นแบบ
โอ้ดูมุมพี่บอลดูมุมดูมุม
มุมงามมุมงาม
งามมะ
ดีกว่าเดิมแหละ ไม่ใช่หมายถึงว่าชัดกว่าเดิมเมื่อกี้
อ๋อ โอเค
จริงๆบอกว่าไม่ได้อยู่ที่มุมมันอยู่ที่มือพี่บอลนี่แหละ
วันนี้ใครมาไม่มีใครตอบหนูเลย
อ้าว
กรีนไง
ฮะ
กรีน พี่กรีน
คุณห้ามาซ้อมเฮ้ยตายห่าแล้ว
อุ้ย เขาซ้อมเต้นใช่ป่ะ
โอ๊ยลืมมีคอน
อยากเจอใคร
โอ้เปล่าอ่ะหนูตกใจเฉยหนูไม่นานๆเห็นพี่กรีน
ไม่ได้ เรียกพี่
เอ้า ก็พี่กรีน พี่แบ๊บสวัสดีค่ะ อะไรนะ
พี่โด่งอยู่ในรถหรือเปล่า
พี่โด่งอยู่ในรถหรือเปล่า
อยู่